กับการแข่งขันในรอบ One on One Battle ก็คือ มันฝรั่งในโจทย์อาหารหรูระดับโลก Allez Cuisine
ตัวต่อตัว one on one battle
วัตถุดิบ one on one เป็นการวัดความสามารถของทั้งสองเชฟเลย
เฉพาะตัวเริ่มต้นการแข่งขันแบบตัวต่อตัว one on one battle ครับ
มาดูกันนะครับว่าทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงนั้นนี่เอาอะไรออกมาบ้างมีเป็นเนย
มีขนมปังนั่นฟัวกราหรือเปล่าคะ
โอ้ตับหานแล้วครับ
คุณตาครับวัตถุดิบที่เชฟผู้ท้าชิงช้อปปิ้งออกมาก็มีดังต่อไปนี้นะครีมนมเนยขนมปังแผ่นน้ำตาล truffle plate parsley เห็ดกระเทียมหอมแดงน้ำมันพืช truffle oil ไวน์ขาวและฟัวกราละครับ
โอ้
ของไม่แยะนะ
แต่ใช้ฟัวกราเอามาเสริมให้มันเด่นนะครับขณะที่เชฟกระทะเหล็กกันบ้างครับ
ดูเป็นเบคอนแล้วก็มีเป็นกระเทียม
มีนมสดมีเกลือ
เนยเยอะมาก
แล้วก็โรสแมรี่ครับไทม์มีครีมชีส
คุณตั๊กครับและเชฟกระทะเหล็กช้อปปิ้งออกมามีดังต่อไปนี้เนยครีมนมกระเทียมเกลือพริกไทยลูกจันเทศป่นเบคอนน้ำมันพืชชีสและใบไทม์ละครับ
เราได้เห็นเบคอนเราได้เห็นชีส
ไม่มีวัตถุดิบเสริมอะไรเลยนะ
เชฟผู้ท้าชิง
จะบอกว่าแค่เริ่มต้นก็ปอกท่าเดียวกันแล้วนะฮะ
อันนี้ปอกแบบฝรั่งนะ
คือ
เวลาเราไปทำงานที่เมืองนอกที่เป็นร้านอาหารนะฮะสิ่งแรกที่คุณทำเลยคือปอกมันฝรั่ง
ถ้าคุณหัดเป็นพ่อครัวใหม่ๆเป็นผู้ช่วยใหม่ๆ
แล้วก็ทำแมส
แต่ถ้าใครซื้อมันฝรั่งกลับไปที่บ้านเก็บไว้จนมันงอกห้ามกินนะครับ
กินไม่ได้เป็นพิษ
ที่มันมีเขียวๆออกมาใช่ไหม
ใช่ครับมันมีสารไซยาไนด์ในตัวมันแล้ว
คือจริงๆกินแล้วไม่ถึงตายแต่อาจจะป่วยนิดหน่อย
ป่วยครับ
ตามซุปเปอร์ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามันมีการเริ่มงอกเนี่ยคืออย่าไปหยิบมันเลยนะ
ใช่ครับ
ทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กเริ่มต้มกับครีมก่อนเลยนะ
อันนี้อาจจะเอามาทำเป็น puree หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เพราะดูแล้วเป็นแบบชิ้นๆเลย
แสดงว่านี่เป็นนมเป็นครีม
คุณตั๊กครับเชฟกระทะเหล็กนะครับผสมนมครีมใส่ใบกะวานลูกจันเทศกระเทียมแล้วก็นำมันฝรั่งลงไปต้มจนสุกผมไปสอบถามมาก็จะปั่นทุกอย่างรวมกันแล้วก็ใส่กระบอก espuma นะครับเดี๋ยวจะนำไปฉีดใส่มันฝรั่งที่ sear ไว้นะครับเพื่อจะเป็นหน้า gratin นะครับในเมนูมันฝรั่ง gratin dauphinois เหมือนว่าเคยรู้จักกันละครับ
นี่มาทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงแปลกจังเลยทำไมถึงเลือกใช้หม้ออัดแรงดันนะ
เขาคงใส่มันฝรั่งลงไป
อาจจะต้องการให้มันเปื่อยเร็ว
ให้มันเปื่อยใช่
มีเห็ด morel ด้วยน่ากินเนาะ
วัตถุดิบแต่ละอย่างนี่ระดับ
คือแบบว่าเอามาแบบ
เลยนะคะ
นี่เชฟกระทะเหล็ก
นี่เขาเริ่มเอาเบคอนไปผัดกับใบไทม์
เป็นเหลือลักษณะเป็นหอมๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่เพื่อให้เกิดกลิ่นกับมีรสชาติเพราะว่าตัวเบคอนมีรสเค็ม
อ๋อ
คุณมาตีครับเชฟกระทะเหล็กนะครับปอกเปลือกมันฝรั่งแล้วนำมาสไลด์บางหลังจากนั้นม้วนแล้วก็นำไป sear นะครับในน้ำมันกับเนยแล้วก็เบคอนเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมเดี๋ยวจะใช้ในเมนูมันฝรั่ง gratin dauphinois เหมือนว่าเคยรู้จักกันแล้วครับ
อันนี้ทางด้านฝั่งเชฟผู้ท้าชิง
ใส่เกลือพริกไทยไปที่ตัวฟัวกรานะคะ
ใช่ครับ
ครับโรยแค่เกลือกับพริกไทย
มาดูกันครับในหม้อแรงดันของเชฟผู้ท้าชิง
อันนี้มันฝรั่งเขาเลือกใช้วิธีการต้มในหม้ออัดแรงดัน
แล้วเขา
ให้เปื่อยเร็ว
ย่นระยะเวลาจริงๆ
ใช่อันนี้คือสุกเท่ากันหมดแน่
ๆเพื่อมั่นใจว่าแมชของเขาจะต้องนุ่มนวลจริงๆนะครับ
ทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กเองเนี่ยน่าจะตั้งใจที่จะอบออกมาแล้วให้เป็นดอกไม้นะ
มากเลย
เท่มาก
เวลาวางบนจาน
จะทำเป็นดอกกุหลาบอย่างนั้นแหละครับ
ใช่
แต่มีความเป็นห่วงว่ามันจะสุกทันไหม
เพราะเดี๋ยวก็ไม่ยากอะไรนิวเนส
คุณบีเขาใช้วิธีการเอาตัวดอกเนี่ยไปนาบกระทะเลยตัวมันฝรั่ง
หลังจากทอดน่าจะอบต่อไหมครับ
ค่ะน่าจะอบ
น่าจะอบ
ต้องอบต่ออันนี้ต้องการความหอมแล้วนะก็ต้องการ
อบเพื่อ
รสชาติที่ไปเคลือบนิดๆจากเบคอน
แต่อันนี้คือเอาตัวเซียก่อนนะฮะ
เหลือเวลาอีก15 นาที
15 นาทีครับผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ
แต่ละคนดูเหมือนยังไปไม่ถึงไหนเลย
น้อยมากครับระยะเวลา
แล้วเวลาหมดไปแล้วครึ่งทางนะครับอันนี้แมสมาแล้วทางด้านฝั่งผู้ท้าชิง
เชฟผู้ท้าชิงทำเป็นมันฝรั่งหมด
แต่อันเนี้ยเห็นไหมว่าน้ำเข้าไปอยู่ในนั้นเยอะอะ
ครับ
จริงๆถ้าเขาจะเอาไปทำอะไรต่อเนี่ยเขาต้องไปแบบ
ให้มันแห้งกว่านี้นึง
วันนี้เนี่ยวัตถุดิบหลักในการแข่งขันรอบ one on one ก็คือมันฝรั่งในโจทย์อาหารหรูระดับโลก
เอาแล้วครับ
ตอนนี้นะคะเชฟผู้ท้าชิง
ครับอันนี้โฟกาเสร็จแล้วนะครับเนี่ย
อย่างเดียวที่เป็นห่วงเลยคืออย่างที่บอกอะค่ะว่ามันฝรั่งเนี่ยจะต้องเป็นวัตถุดิบที่เด่นที่สุดแต่เมื่อมีองค์ประกอบต่างๆซึ่งมีรสชาติและกลิ่นที่แรงอย่างเช่นฟัวกราอย่างเช่นเห็ดโมเรลมาปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้ความเป็นมันฝรั่งหายไปหมดเลยแต่ถ้าทำให้ดีก็จะสามารถเอาชนะได้เลยนะคะ
ใช่
โอ้โหดูนี่
โอ้นี่เห็ดอันนี้ก็อร่อยนะ
เห็ดโมเรลนะคะเป็นอะไรที่ผัดนิดเดียวกลิ่นก็จะหอม
พอแล้วเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะจานนี้ค่ะความอร่อยของตัวรสชาติเนี่ยจะขนาดไหน
มันจะไปดันตัวมันฝรั่งให้อร่อยขึ้นอีกแค่ไหน
คุณตั๊กครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับได้ใช้เห็ดมอเรลเห็ดแชมปิญองหอยทากฝรั่งเศสผัดให้เข้ากันนะครับปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยพาสลีย์กระเทียมหลังจากนั้นเขาจะเสิร์ฟกับขนมปังย่างแล้วก็ฟัวกรารวมไปถึงมันฝรั่งทรัฟเฟิลนะครับในเมนู French Potato Truffle ละครับ
โอ้ย ในขณะที่เชฟกระทะเหล็กกำลังปั่นตัวเป็น
แบบเป็นครีมไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นแบบ puree เลยล่ะ
มันดูแล้วมันจะเป็นซุปไปนิด
เน่คิดว่าเขาน่าจะเอาไปทำเป็น espuma หรืออะไรสักอย่าง
ใช่ครับตัวเขาเองเขาจะใส่ espuma ที่จะเสิร์ฟกับตัวสไลด์
ทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงก็ใส่ espuma นะ
ใช่ครับผมถึงบอกว่าสองคนนี้มีแนวคิดคล้ายๆกัน
คุณตั๊กครับและนี่ก็คือมันฝรั่งอีกหนึ่งรูปแบบของผู้ท้าชิงนะครับเขาใช้มันฝรั่งสไลด์เป็นแผ่นบางฝอยหลังจากนั้นนำไปคลุกเคล้ากับแป้งสาลีบางๆแล้วก็ทอดให้สุกพองกรอบเดี๋ยวจะเสิร์ฟกับฟัวกราแล้วก็เห็ดทรัฟเฟิลนะครับในเมนู French Potato Truffle ละครับ
เวลายังพอมีเหลืออยู่บ้าง
เวลายังมีเวลาแต่ไม่มากแล้วต้องเร่งแล้วเพราะว่าดูตัวมันฝรั่งเนี่ยมีบางชิ้นสุกแต่บางชิ้นยังไม่สุกนะ
เชฟผู้ท้าชิงวางลงจานแล้วครับ
โอ้ย และที่สำคัญมีเอาขนมปังนิ่มเนี่ยรองข้างล่าง
เอาละครับขณะที่เชฟกระทะเหล็กนำไทม์กับตัวเนยมาทำเหมือน basting ครับ
แล้วเอามันฝรั่งใส่ลงไป
เอาไปอบทั้งชิ้น
ใช่แต่อบนิดเดียวเพราะอะไรไม่รู้
เขาทำแบบไม่ให้เรารู้แล้วค่ะ
ผมว่าดีครับสนุกดีนะขณะที่เชฟผู้ท้าชิงมาแล้ว
สวย
เอา espuma ลง
ดีไม่ดีมันฝรั่งอันนี้อาจจะอร่อยจนลืมฟัวกราก็ได้
จริง
ทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กดูเหมือนว่า
ยังไม่
จะยังไม่เรียบร้อย
ทำอะไรต้องรีบทำผมชอบความละเมียดของเชฟผู้ท้าชิงดู
มากโอ้โห
เขาดูเป็น artist มากฮะเหมือนเขากำลังวาดภาพอยู่บนจานอาหารอย่างไงอย่างนั้น
ใช่
เชฟกระทะเหล็กจัดลงจานแล้วครับ
ครับต้องลงจานเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้เป็นห่วงเชฟกระทะเหล็กแล้วนะคะ
ใช่ครับตอนนี้เวลากระชั้นเข้ามาทุกทีแล้วครับ
แล้วก็ร้อนนะ
เหลือเวลา
เอาละและนับถอยหลังครับ9
เฮ้ย
8
เสิร์ฟแค่นั้นเหรอ
6
ตายแล้ว
5 4 3 2 1 และ หมดเวลา
ใจจะขาด ใจจะขาด
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line @
HeliconiaHGroup.